สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณรับฟังด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวที่ดีจากคลิปนะคะ เพื่อไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ แม่มดแจกรางวัลดูดวงฟรีแบบโทร3รางวัลนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปนะคะ ที่แม่มดลงไว้ได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึง 23 กันยายน ในช่วง 1-30 เมษายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานแล้วก็ความรู้สึกของตัวคุณก่อนนะคะ Page of Cup ค่ะ Eight of Wands นะคะ Death ค่ะ Eight of Swords นะคะ The Hierophant ค่ะ Three of Pentacles นะคะ Seven of Swords ค่ะ Four of Swords นะคะ The Chariot ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ Three of Cups ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอใช้ลูกเต๋าเพื่อดูลัคนาและราศีของเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ลัคนาหรือราศีที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกันย์ที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็คือกรกฎนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ คือเลข2นะคะ อาจจะเป็น2วันนะคะ2สัปดาห์2เดือนนะคะ นับจากนี้นะคะ นี่คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องของคุณนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะของชาวราศีกันย์ก็คือ Page of Cups นะคะแม่มดมองว่าคุณมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นในใจนะคะความรู้สึกนี้มันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าหากว่าคุณรอคอยอะไรอยู่นะคะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็คุณจะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็ ผลกระทบจากการได้รับข่าวดีนี้นะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดจุดสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างนะคะตัวคุณเองมีความสงสัยนะคะอยากที่จะพูดคุยเคลียร์ความรู้สึกกับเขาอยากที่จะเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะแม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะเป็นคนที่มีจิตใจของการเป็นผู้ให้นะคะคุณเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีแต่ในเรื่องของคุณนะคะบางครั้งคุณอาจจะคิดไม่ออกคุณอาจจะแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองไม่ได้นะคะหรือว่าความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักทางไกลก็เป็นได้นะคะคุณและเขาอาจจะมีความต่างกันในเรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ภาษาก็เป็นได้นะคะความรักครั้งนี้นะคะมันเกิดขึ้นจากการทำงานนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะมีเรื่องงานทำให้ได้มาพบและเจอกันนะคะมี Three of Pentacles แล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะแม่มดมองว่าในฝั่งของตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองอาจจะติดความสัมพันธ์หลักอาจจะติดคอมมิชเมนต์อยู่แล้วก็เป็นได้นะคะมี Hierophant ขึ้นมาเตือนด้วยนะคะแม่มดก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะมีแนวโน้มที่ชาวราศีกันย์ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบของรักซ้อนคุณพยายามที่จะ ใช้ หลักธรรมคำสอนนะคะเพื่อประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมนะคะคุณมีความลับนะคะกับคนรักมีเรื่องปกปิดมีเรื่องที่ไม่พูดความจริงกับตัวเขานะคะตอนนี้คุณอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองนะคะอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะเพื่อคิดแล้วก็ทบทวนกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพื่อคิดแล้วก็ทบทวนในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยนะคะ สิ่งที่มันว้าวุ่นอยู่ในใจนะคะจริงๆแล้วเห็นคุณนิ่งเงียบเฉยแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคุณค่อนข้างร้อนรนนะคะคุณอยากจะแสดงออกอะไรบางอย่างนะคะอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่คุณยังไม่กล้าที่จะลงมือทำนะคะแล้วก็ ใบสุดท้ายนะคะก็คือ Three of Cups นะคะคุณพบเจอใครบางคนนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะเขาเป็นคนที่เข้ากับคุณได้เป็นอย่างดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะเขาเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งคนรักที่ดีให้กับตัวคุณในเวลาเดียวกันนะคะแต่อย่างที่แม่มดบอกนะคะมี Three of Pentacles แล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาด้วยความรักของคุณนะคะมันอาจจะเป็นความรักในรูปแบบรักซ้อนนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้จะขอเปิดการ์ดนะคะ ที่แม่มดเขียนขึ้นเองเพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรัก แม่มดจะใช้ 3 ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจน คุณรอเวลาได้ไหม ฉันอยากให้คุณรักฉันเหมือนที่คุณรักเขา การ์ดใบนี้ออกมาในหลายๆคลิปของแม่มดนะคะ มีความรักแบบไม่คาดหวัง แม่มดมองว่าชาวราศีกันย์นะคะ คุณอาจจะพบเจอกับปัญหารักซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไพ่เหมือนกับอยากจะบอกกับคุณนะคะ อยากจะออกมาเตือนว่าคุณจะรู้สึกดีกับเขาก็ได้นะคะ แต่อย่าไปคาดหวังนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองมีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ ถ้าคิดที่จะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูพลังงานแล้วก็ความรู้สึกในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Knight of Cup ค่ะ Three of Wands นะคะ Knight of Wands ค่ะ Ten of Swords นะคะ The Chariot เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Page of Cup เหมือนกันกับตัวคุณค่ะ Nine of Cup นะคะ The Hermit ค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Five of Pentacles ค่ะ ในฝั่งของตัวเขานะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ Knight of Cup นะคะ เขารู้สึกดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ อยากที่จะนำความรักและความรู้สึกที่ดีนั้นมามอบให้กับตัวคุณนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในตัวคุณเป็นอย่างมาก บางครั้งบุคลิกของเขาอาจจะมองดูเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ take care แล้วก็ดูแลคนอื่นเป็นอย่างดีนะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักทางไกลนะคะ เป็นความรักที่เขารอคอยนะคะ ที่จะได้พบแล้วก็ได้พูดคุยกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เขาอยากที่จะรุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็วนะคะ อยากจะแสดงความรู้สึกกับคุณแบบเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ มีทั้ง Knight of Wands แล้วก็ The Chariot ขึ้นมาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็ลงมือทำไปก่อนนะคะ ไม่ค่อยคิดให้รอบคอบนะคะ เหมือนกับว่าใจร้อนนะคะ รีบร้อนลงมือทำนะคะ แล้วก็เขายังเป็นคนที่ขาดความรักความอบอุ่นนะคะ ต้องการคนรักและความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มทำให้ตัวเขารู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นเป็นอย่างมากนะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการให้คนอื่นใส่ใจแล้วก็เข้าใจตัวเขาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่เขากำลังพบเจออยู่ในขณะนี้นะคะ ได้ Ten of Swords นะคะ เขารู้สึกว่าความรักในครั้งนี้มันมาถึงทางตันนะคะ มันเป็นความรักที่หาทางออกยังไม่ได้นะคะ อย่างที่แม่มดบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ติดความสัมพันธ์หลัก เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีสถานะกับใครก็เป็นได้นะคะ ในฝั่งของตัวเขานะคะ เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณนะคะ ความรู้สึกนี้มันค่อยๆเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ให้ความสนใจกับใครเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะแยกห่างจากตัวคุณนะคะ อาจจะเงียบหายห่างหายไปจากตัวคุณนะคะ เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ เอาเวลาทุ่มเทไปให้กับเรื่องงานนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการนักวิชาการนะคะ วงการการแพทย์หรือวงการศาสนาก็เป็นได้นะคะ สิ่งที่มันอยู่ในใจเขานะคะ ก็คือความมั่นคงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจริงจัง อยากที่จะวางแผนพัฒนาไปจนถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ แต่แม่มดมองว่าความรักในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ เป็นรักซ้อนนะคะ มันเกิดขึ้นไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการในใจเขานะคะ ก็คืออยากที่จะมีความสุขนะคะ อยากที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณแบบมีความสุขนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้คือเขาทุกข์เครียดนะคะ หาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ แล้วก็มองว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักข้างเดียวนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทใส่ใจให้คุณมากกว่านะคะ มันเป็นพลังงานของการที่เขาแอบ น้อยใจนะคะ รู้สึกว่าเป็นฝ่ายที่คอยทุ่มเทให้กับตัวคุณ และตัวเขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้ใส่ใจแล้วก็สนใจเขามากนักนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีกันย์ตัวคุณเองก็พยายามหักห้ามใจนะคะ พยายามที่จะไม่ทำอะไรที่เกินเลยไปกว่านั้นนะคะ ในขณะที่ฝั่งของเขานะคะ เขาก็กังวลนะคะ แล้วก็คิดมากเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเขาเองเป็นฝ่ายที่แอบรักคุณข้างเดียวนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของเขานะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำนะคะจาก Love Message Oracle กัน ถึงข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะเปิดในฝั่งของตัวคุณ 3 ใบนะคะ แล้วก็ในฝั่งของเขา 3 ใบเช่นกันค่ะ ใบแรกนะคะ I feel sad but I don't know what to do ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร I miss the old you who care about me ฉันคิดถึงคุณคนเดิม คนที่เคยห่วงใยฉัน ใบสุดท้ายนะคะ I want you back no matter what it takes ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม แม่มดมองว่าชาวราศีกันย์นะคะ คุณอาจจะอยากให้เขากลับมาไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด คุณก็ไม่ต้องการที่จะเสียเขาไปนะคะ ทีนี้มาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Every time my phone ring I hope it's you ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ I find pieces of you in every song I listen to ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง ฟังเพลงไปก็คิดถึงคุณนะคะ ฟังเพลงไปก็เจ็บไปนะคะ You are not an option you are my priority คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญของฉัน และนี่คือสิ่งที่แม่มดเปิดได้จากไพ่สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะ หรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ เก็บไปเป็นพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกทั้งหมดไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปที่ได้รับฟังไปใส่ใจนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ อย่าลืมว่าคุณสามารถที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินชะตาชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ